สวัสดีค่ะมาพบกับคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าดวงใครเด่นดวงใครดังบ้าง ดวงประจำเดือนพยากรณ์ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีเมษ ช่วงนี้มักประสบเรื่องไม่น่ารื่นรมมีแต่เรื่องไม่เป็นมงคลเข้ามาสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงควรระวังการป่วยไข้ให้มากเป็นพิเศษเครดิตชื่อเสียงของท่านออกมาในทางลบไม่ควรทำตัวเด่นดังอาจมีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นควรระวังเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดมีอันตรายจากไฟไฟฟ้าและของร้อนทองหยองอาจสูญหาย ชาวราศีพฤษภดวงชะตาท่านกำลังเด่นเป็นที่นิยมสนใจของเพศตรงข้ามอาจเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามที่เป็นคนเด่นคนดังมีชื่อเสียงในสังคมปรึกษาหารือเรียนรู้ร่วมกันได้ผลดี ชาวราศีมิถุนสุขภาพเครดิตหนี้สินร่างกายของท่านไม่ค่อยปกติมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายร่างกายทรุดโทรมควรระวังโรคเกี่ยวกับสายตาโลหิตหัวใจเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมักชำรุดเสียหาย ชาวราศีกรกฎเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคเก็งกำไรจะประสบความสำเร็จในกิจกรรมเหล่านี้บุตรหลานเข้ามาเกี่ยวข้องใกล้ชิดเขากำลังดวงดีจะประสบความสำเร็จนำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้ท่าน ชาวราศีสิงห์เด่นในเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ญาติมิตรให้เกียรติและให้การยกย่องมากเป็นพิเศษประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ชาวราศีกันเป็นเรื่องของการเจรจาติดต่อมีการเดินทางระยะใกล้บ่อยเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษอาจมีการทำเอกสารสัญญาบางอย่างเกิดขึ้น ชาวราศีตุลเด่นในเรื่องการเงินเป็นช่วงประสบความสำเร็จเครดิตดีอาจได้ทองหยองหรือวัตถุเครื่องประดับที่มีประกายเด่นรวมถึงอาจมีการซื้อหาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้าน ชาวราศีพิจิกท่านกำลังเป็นที่นิยมยกย่องของคนรอบข้างเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงทำให้ท่านพลอยเด่นดังตามไปด้วยเครดิตชื่อเสียงดีเป็นพิเศษ ชาวราศีธนูเป็นช่วงที่มีภาระทางกายในสถานที่ปิดทึบหม่นหมองจากบุคคลเพศชายมีภาระที่จะต้องปฏิบัติกับบุคคลที่ไม่ชอบสังคมป่วยหรือบุคคลที่มีความทุกข์เป็นจำนวนมากรู้สึกเงียบเหงาโดดเดี่ยวเครดิตชื่อเสียงไม่ค่อยดีนัก ชาวราศีมังกรเด่นในเรื่องของผลประโยชน์รายได้โชคลาภจะประสบความสำเร็จได้โดยอาศัยเครดิตชื่อเสียงของตนเองเป็นเครื่องมือสำคัญได้คบหาสมาคมกับมิตรสหายที่มีชื่อเสียงจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวราศีกุมหน้าที่การงานกำลังเด่นดังเป็นที่นิยมยกย่องของเพื่อนร่วมงานผลงานออกมาดีได้รับการยอมรับดวงกำลังเด่นดังแต่หากทำไม่ดีก็มีสิทธิ์ดังในทางลบได้เหมือนกันได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะในวงราชการ ชาวราศีมีนเด่นในกิจกรรมทางปัญญาศาสนาการต่างประเทศอาจมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จในกิจกรรมดังกล่าวได้รับเกียรติเป็นอย่างดี ขอให้โชคดีในเดือนนี้ทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ